สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ หน้าจอที่มืดเนี่ย เป็นการจงใจนะครับ ให้พี่น้อง นึกถึงความมืดมิด ความสิ้นหวัง ความอดอยากปากแห้ง ความแตกแยก ความรุนแรง และก็อะไรอีกหลายเรื่องที่เป็นเรื่องที่เลวทรามตกต่ำของประเทศชาติบ้านเรา ตลอดช่วงเวลา เรียกว่าเกือบ 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ขึ้นขึ้นลงลง แต่ 8 ปี 9 ปีหลังเนี่ยเราก็เห็นชัดเลยว่า มันมืดมิด แล้วทิศทางที่จะไปข้างหน้านั้น เราอยู่กับความสิ้นหวัง นะครับ จนมาถึงวันนี้ ที่มันครบวาระนะซึ่งก็ยืดมาเรื่อยๆแล้วสำหรับคุณประยุทธ์ ก็หวังกันว่าภาพใหม่ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย อาจจะได้เห็นคุณพิธาขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี เห็นอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรี เห็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น รัฐบาลที่เอาใจใส่ประชาชนรักประชาชน แต่ ภาพที่พวกเราเคยหวังเคยฝันกันไว้เนี่ย ผมอยากจะเตือนพี่น้องนิดหนึ่งว่า ทุกอย่างเนี่ยยังเกิดขึ้น ภายใต้เงาปีศาจ ปีศาจที่ว่าไม่ใช่คนตระกูลเดียว มันเป็นคณะจจจจ อำนาจเขายังคงขลัง แล้วบางทีเราคิดว่าถ้าได้เห็นสภาพของนายกรัฐมนตรีคนใหม่ๆคนรุ่นใหม่แล้วเนี่ย มันจะเกิดอะไรแบบใหม่ๆแนวทางใหม่ความคิดใหม่ การบริหารแบบใหม่ๆบรรยากาศของประเทศใหม่ๆแต่ถ้าพี่น้องได้ฟังผมในเรื่องของจจจจมาตลอดเนี่ย พี่น้องก็คงจะ ทราบว่าระบอบเขายังมีเครือข่าย คลุมไว้หมดคสช.เป็นตัวละครหลักตัวละครสำคัญก็จริง แต่มันมีอะไรมากกว่านั้น แล้วถ้าพวกเรานะ ได้เป็นสส ได้ไปเป็นรัฐมนตรีขึ้นมาเนี่ย ภาพเหล่านี้นะที่ผมจะให้พี่น้องดูต่อจากนี้ไปเนี่ย มันจะเป็นภาพเตือนความจำพี่น้อง เราเคยมีอนาคตใหม่เดินเข้าสภา อย่างองอาจทรนง ยิ้ม อย่างมีความสุข มั่นใจเปี่ยมไปด้วยอุดมการณ์ วันที่เดินเข้าสภาเราดูเหมือนจะมีความหวังด้วย80 เสียงนะ แต่ละคนพี่น้องสังเกตเครื่องแต่งตัวเนี่ย อะไรที่แหวกแนวเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ถูกจับมาใส่ยูนิฟอร์มเดียวกันหมด มีเครื่องหมายมีปลอกคอขึ้นมาเต็ม ผมใช้หัวข้อรายการอันหนึ่งว่า ต้อนควายเข้าคอก ไม่อยากจะพูดมากนะ ถ้าพิธาขึ้นเป็นนายกหรืออุ๊งอิ๊งขึ้นเป็นนายกก็จะต้องใส่ ชุดแบบนี้ ไปทำอะไรแบบนี้ อยู่ในกรอบแบบนี้ ในสภาซึ่งมีสวคอยสกัด ขวางกั้นทุกทาง มีกลไกของพรรคที่ล้าหลังเช่นภูมิใจไทยประชาธิปัตย์พลังประชารัฐ คอยป้องกันไม่ให้เดินหน้า นักการเมืองเหล่านี้ ถึงเวลาได้ตำแหน่งได้ยศถาบรรดาศักดิ์ยิ้มแก้มปริเพราะนี่คือโอกาสที่จะได้มีเงินเดือนเดือนแสน หรือ มีผลประโยชน์รออยู่เป็นหลักร้อยล้านพันล้าน มีเงินมีทองแจกจ่ายสร้างบารมี ซื้อตัวสส อุดมการณ์ที่พ่นปากเอาไว้เนี่ยพอเข้าไปอยู่ในสภาก็ไปอยู่ในกรอบในเกณฑ์ที่ไม่สามารถจะทำอะไรได้ดังใจทั้งหมด ถ้าเกิดว่าเกินเลยที่เขตที่เขายอมรับได้เขาก็เตะทิ้ง ดังที่เราได้เห็นมาแล้ว ในประวัติศาสตร์หน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสคิดว่านี่คือทางที่จะเข้าไปแล้วเปลี่ยนประเทศมีอำนาจ นะครับบทพิสูจน์มันผ่านมาแล้วนะ ผมจะไม่พูดมากเลยครับท่านไปคิดต่อกันเองนะว่าถ้าเราจะฝากความหวังไว้กับ นะกลุ่มบุคคลที่มีอุดมการณ์ทั้งหลายที่เราเห็นเคลื่อนไหวกันตลอดที่ผ่านมา ถ้าเข้าไปเป็นรัฐบาลอยู่ในรัฐสภาแล้วจะทำอะไรได้ ภาพมันจะเปลี่ยนไปจากที่ผ่านมาไหม ท่านไปคิดกันเอาเองนะครับ
ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำ ดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง และเห็นปีศาจในคราบเทวดาสร้างภาพมายาหลอกลวงให้ลุ่มหลงงมงาย ใต้เงา บดบังไว้ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง ว่าแสงสาดส่องประชาชนทั้งพ้องผู้เป็นเจ้าของอำนาจลุกขึ้นท้าประกาศ ลบเงา ปีศาจร้าย